สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้องพีคนะคะ วันนี้น้องพีคจะพามาทำถังขยะขนาดจิ๋วนะคะ นี่แบบนี้ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้หนูก็จะมาพับเป็นถังขยะนะคะ นี่รูปร่างเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะ พับแบบนี้ลงก่อนนะคะ นี่ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะพับ ให้กางออกก่อนนะคะ นี่แล้วก็พับแบบนี้ พับแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ ใช่ไหม ไม่ มันไม่ได้พับแบบนี้ พับแบบนี้ นี่ แล้วก็พับลงนะคะ แบบนี้ <laughs> ปึ๊บ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ จะกางตรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็พับลง นี่ กางมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะพับลงค่ะ
พิงรอพี่พี
นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราจะ พับค่ะ แบบนี้ เราจะพับแบบ ให้มันเอียงมาฝั่งนี้หน่อยนะคะ แบบฝั่งด้านนี้นะคะ ให้มันเอียงมาฝั่งทางนี้ โอเค นี่เราได้แล้วนะคะ ฝั่งหนึ่ง เราก็จะมาทำอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็พับตรงนี้ลงเลยค่ะ มาทับเอาไว้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้อยู่นะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็พับข้างๆนะคะ ก็ จะพับแบบนี้นะคะ แล้วก็พับนี้ขึ้นมาค่ะ อันนี้พับอีกฝั่งหนึ่ง นี่ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ พอเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆกางออกมาค่ะ แบบนี้ นี่ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆจัดให้น้องแบบสวยๆ อะไรอย่างนี้ นี่น้องก็จะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ถ้าใครห่วงว่าตรงนี้มันจะไม่ค่อยมั่นคงนะคะ ก็ติดกาวเพิ่มก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้เทปใส่ก็ได้นะคะ แต่อันนี้หนูจะใช้กาวค่ะ ปึ๊บ นี่ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะ นี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
มา